ธกสแจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินประมาณ สาม ล้านกว่าครัวเรือนนะคะ ล่าสุดค่ะตอนนี้งบพร้อมแล้วก็เตรียมที่จะโอนเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรตามทะเบียนเกษตรกรที่มีการประชาคมส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสและประเมินเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการชี้แจงจากทางธนาคารธกส จากกรณีที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาหลายคนไปกดเงินถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วปรากฏว่าเงินไม่เข้าบัญชีนั่นเองค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะการจ่ายเงินในครั้งนี้ยังคงจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องส่งข้อมูลตัดข้อมูลตามแผนการจ่ายของทางธนาคารธกสอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเอาละค่ะสิ้นสุดการจ่ายเงินรอบที่หนึ่งครั้งแรกสำหรับไร่ละ หนึ่งพัน บาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมานะคะสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะล่าสุดธกสออกมาชี้แจงเปิดเผยความกังวลใจของพี่น้องเกษตรกรชาวนาสำหรับใครที่ไปกดเงินถอนเงินหรือว่ามีการส่งข้อมูลแล้วแต่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินธกสจะมีการจ่ายเงินเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องไม่ต้องกังวลใจนะคะเพราะว่างบประมาณยังคงเหลือเกษตรกรอยู่ที่ประมาณสามล้านกว่าครัวเรือนยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนั่นเองค่ะซึ่งทั้งนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาธกสก็ยังคงแจ้งข่าวว่าให้สำรวจในเรื่องของทะเบียนเกษตรกรสำรวจในเรื่องของการประชาคมสำรวจในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วแล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตรส่งรายชื่อให้กับทางธนาคารธกสโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาและเช็คทะเบียนเกษตรกรว่าส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสแล้วหรือยังค่ะล่าสุดนะคะในส่วนของเกษตรกรค่ะธกสออกมาแจ้งข่าวหลังจากที่มีกระแสข่าวเรื่องนี้ออกมานะคะว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังโอนเงินไปแล้วกว่า เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด รายส่วนใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินอาจจะมาจากสาเหตุบัญชีไม่ตรงกันทะเบียนเกษตรกรไม่ตรงกันให้ไปติดต่อที่เกษตรอำเภอนะคะจะมีการส่งข้อมูลในรอบเก็บตกอีกครั้งหนึ่งส่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีทั่วประเทศที่ขึ้นทะเบียนไว้และตอนนี้กำลังเริ่มที่จะทยอยประชาคมอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหกสาม ล้านครัวเรือนล่าสุดช่วงวันที่สองวันที่สามแล้วก็วันที่สี่กันยายนมีการจ่ายเงินโอนเงินไปแล้วสำหรับเกษตรกรที่ทะเบียนเสร็จสิ้นสำเร็จนะคะคุณผู้ชมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครัวเรือนยังคงเหลือเกษตรกรอีกประมาณ สาม ล้านครัวเรือนค่ะที่ยังประชาคมไม่เสร็จที่ยังปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไม่เสร็จที่ยังต้องรอในการตัดข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสและส่วนมากจะอยู่ระหว่างการตรวจสอบแปลงการวาดแปลงอยู่ในส่วนของสถานะรอจัดชุดการติดประกาศและก็การประชาคมค่ะดังนั้นเมื่อในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรมีการทยอยส่งรายชื่อตามแผนตารางการส่งรายชื่อตัดข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรมาให้กับทางธนาคารธกส ธกสก็พร้อมที่จะโอนเงินแล้วก็จัดการในเรื่องของแผนการจ่ายเงินแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับทราบอย่างแน่นอนค่ะในส่วนของตารางและก็แผนการจ่ายเงินหรือว่าตัดข้อมูลส่งให้กับทางธนาคารธกสอีกประมาณสามล้านกว่าคนสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ในเดือนกันยายนนี้ใครที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรมีการประชาคมและอยู่ในสถานะว่าส่งข้อมูลแล้วแล้วก็ไปติดต่อกับทางธนาคารธกสแล้วหรือแม้กระทั่งเกษตรนะคะเกษตรอำเภอนี่แหละมีการส่งข้อมูลในช่วงวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็ตัดข้อมูลส่งให้กับทางธนาคารธกสวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินตามแผนการจ่ายเงินของทางธนาคารธกสโอนเงินอย่างต่อเนื่องไม่ต้องตกใจได้เงินทุกคนค่ะส่วนใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินอีกนะคะก็จะมีการตัดข้อมูลอีกครั้งหนึ่งของเดือนกันยายนในวันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกส เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็จะจ่ายเงินตามแผนการจ่ายค่ะเช่นเดียวกันกับเดือนตุลาคมนะคะมีการตัดข้อมูลตามการประชาคมส่งข้อมูลขึ้นนะคะจากกรมส่งเสริมการเกษตรให้กับทางธนาคารธกสตัดอีกครั้งหนึ่งในเดือนตุลาคมวันที่สิบตุลาคมแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสวันที่สิบสี่ตุลาคมครั้งที่สองนะคะยี่สิบสี่ตุลาคมส่งข้อมูลให้กับธกสยี่สิบเจ็ดตุลาคมรวมไปถึงเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมก็จะมีการตัดรอบการส่งข้อมูลแบบนี้แล้วก็ส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสเตรียมจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไม่ต้องกังวลนะคะอย่างไรก็ตามก็จะได้รับการโอนเงินแต่ตอนนี้นะคะเกษตรกรหรือว่าเกษตรอำเภอในหลายๆพื้นที่ก็เริ่มที่จะทยอยลงพื้นที่นะคะเพื่อตรวจสอบแล้วก็ประชาคมในพื้นที่เอกสารสิทธิ์ของพี่น้องเกษตรกรแล้วก็นำข้อมูลเข้าสู่ระบบผ่านการติดประชาคมแล้วก็จัดชุดสำเร็จเรียบร้อยพร้อมกับส่งข้อมูลนะคะสำหรับให้กับทางธนาคารธกสไร่ละ หนึ่งพัน บาทเพราะฉะนั้นเช็คทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อยผ่าน อี ฟาร์มเมอร์ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าแอปพลิเคชัน Farmbook นะคะในส่วนของการแจ้งปูการจัดชุดการตรวจสอบผ่านการประชาคมสำเร็จแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับธกสรอการจ่ายเงินค่ะตอนนี้พื้นที่ไหนเริ่มที่จะประชาคมกันแล้วบ้างคะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้คลิปนี้นะคะนันมีข้อมูลข่าวสารยืนยันจากท่านสสชัชวาลแพทยาไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเพื่อความแน่ใจเตรียมความพร้อมในการรับการโอนเงินค่ะอัปเดตกันเลยค่ะ
ใคร ยังไม่ได้เงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทต้องดูครับครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมสสวิครับชัชวาลแพทยาไทยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตเจ็ดพรรคไทยสร้างไทยครับผู้แทนลูกสาวหน้าธงกุล่าห้องไห้ เดี๋ยวจะมาตอบปัญหาแล้วก็ข้อข้องใจข้อสงสัยที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาถามกันมามากมายว่าทำไมยังไม่ได้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาททั้งนาปังนาปี หลายคนก็มีข้อสงสัยหลายอย่างนะครับลงทะเบียนไม่ได้ยืนยันสิทธิ์ไม่ได้นู่นนี่นั่นผมก็เลยจะมาอธิบายข้อมูลที่ผมได้รับมาให้พี่น้องชาวนาได้ฟังเป็นข้อมูลนะครับต้องนำเรียนอย่างนี้ครับปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยที่พี่น้องชาวนายังไม่ได้รับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยมันมีอยู่สองส่วนด้วยกันอย่างที่พี่น้องได้รับทราบนะครับว่าธกสได้เริ่มโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาเป็นการโอนเงินให้พี่น้องชาวนานาปัง แปดแสนครัวเรือนวันที่สองนะครับเป็นการโอนให้พี่น้องชาวนาภาคเหนือวันที่สามก็คือวันนี้เนี่ยเป็นการโอนให้พี่น้องชาวนาภาคอีสาน แล้วก็พรุ่งนี้วันที่สี่เนี่ยเป็นการโอนให้พี่น้องชาวนาภาคอื่นๆนั่นก็คือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกเพราะฉะนั้นประเด็นแรกถ้าพี่น้องนาปังยังไม่ได้รับอ่ะพี่น้องต้องฟังแต่ถ้าวันนี้วันที่สามเนี่ยพี่น้องภาคใต้ยังไม่ได้รับต้องเข้าใจนะครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงวันโอนของท่านอันนี้ต้องเข้าใจตรงกันต้องตรวจสอบว่าท่านอยู่ในภูมิภาคใดแล้ววันโอนของท่านถึงรอบหรือยัง ถ้าถึงรอบแล้วธกสก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของทุกท่านโดยที่ทุกท่านจะต้องได้รับการยืนยันจากทางกรมส่งเสริมการเกษตรหรือเกษตรอำเภอซะก่อนทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับตอนนี้เนี่ยผมทราบมาว่า ทางธกสเนี่ยได้รับรายชื่อ ของพี่น้องชาวนาเนี่ยที่ยืนยันสิทธิ์แล้วเนี่ยอย่างนาปังนี่ที่มี แปดแสนกว่ารายชื่อเนี่ย เจ็ดแสนรายชื่อนะครับได้รับการโอนเรียบร้อยยังมีปัญหาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนรายชื่อส่วนนาปีเนี่ยนะครับรายชื่อที่ยืนยันสิทธิ์เรียบร้อยแล้วที่ไม่มีปัญหาที่ธกสได้มาเนี่ยมีอยู่แค่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านรายชื่อแค่นั้นเอง นั่นแสดงว่าอีกสามล้านรายชื่อสามล้านครัวเรือนมีปัญหาปัญหาที่มีเกิดจากอะไรครับหนึ่ง ท่านยังไม่ได้รับการยืนยันประชาคมโดยรอบนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเป็นรอบที่มีการยืนยันประชาคมในรอบของเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้น ท่านใดที่ยังมีปัญหาเรื่องการประชาคมการยืนยันการตรวจแปลงเนี่ยก็จะได้รับการยืนยันในรอบที่สองเข้าใจยังครับ ใครที่ยังไม่ยืนยันก็จะกองอยู่ที่สามล้านรายชื่อนี่คือปัญหาเรื่องการประชาคมการยืนยันสิทธิ์ส่วนปัญหาที่สองนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของบัญชีธนาคารเกษตรกรรายใหม่ยังไม่เปิดบัญชีธกสนี่ต้องรีบไปเปิดบัญชีธกสแล้วก็ไปยืนยันที่สำนักงานเกษตรอำเภอ บางคนก็มีชื่อนามสกุลท่านเนี่ยมันไม่ตรงกับชื่อที่ท่านลงทะเบียนไว้เพราะฉะนั้นชื่อธกสบัญชีของธกสกับชื่อที่ลงทะเบียนจะต้องตรงกัน อีกอันหนึ่งก็คือบัญชีที่ท่านเปิดไว้กับธกสเนี่ยบางคนเป็นบัญชีที่ร่วมกับบุคคลอื่นไม่ได้นะครับต้องเป็นบัญชีท่านที่มีรายชื่อตรงกันอันนี้ผมนำเรียนนะครับแล้วก็บัญชีที่ไม่มีการเดินบัญชีที่ถูกปิดเนี่ยท่านต้องไปเปิดใหม่ ผมขอนำเรียนสองส่วนใหญ่ๆให้ฟังว่าปัญหาสองส่วนมันคือปัญหาท่านยังไม่ได้รับการยืนยันยังไม่ได้ประชาคมในรอบแรกชื่อของท่านก็จะไปกองอยู่รอบที่สองอพอท่านผ่านการประชาคมรอบที่สองในกลุ่มก้อนสามล้านคนในเรื่องของนาปีท่านก็ถึงจะถูกส่งรายชื่อไปที่ธกสประเด็นที่สองคือเรื่องของบัญชีตรงนี้ท่านต้องตรวจสอบดีๆท่านประชาคมแล้วนะครับแต่ว่าท่านยังมีปัญหาเรื่องบัญชีอย่างที่ผมได้นำเรียนท่านต้องไปตรวจสอบที่ธกสยืนยันให้ตรงกันสองปัญหาที่ผมได้นำเรียนถ้าท่านแก้ไขเสร็จแล้วคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาเพราะรายชื่อจะส่งไปที่ธกสแล้วธกสก็จะ โอนเงินให้ท่านเป็นรอบๆนะครับผมยืนยันว่าเป็นรอบๆไม่ได้โอนรอบเดียวรายชื่อตรวจสอบแล้วบัญชีตรวจสอบแล้วถูกต้องก็จะได้รับการโอนเป็นรอบๆท้ายที่สุดถ้ามันไม่ได้จริงๆนะครับท่านก็ต้องไปติดตามที่เกษตรอำเภอแล้วก็ไปติดตามที่กคสดูว่าปัญหาของท่านมันติดที่จุดไหนนี่คือแนวทางที่ผมได้รับการยืนยันมาทางจากทางเกษตรอำเภอแล้วก็ทางธนาคารเพื่อการเกษตรหรือว่าธกสนะครับพี่น้องครับนำเรียนพี่น้องเป็นเบื้องต้นก่อนสำหรับข้อมูลการแก้ปัญหาเบื้องต้นแล้วก็เป็นความเข้าใจของพี่น้องเพื่อที่จะให้พี่น้องเข้าใจตรงกันใจเย็นๆนิดสักนิดหนึ่งเพราะว่าปัญหานี้เนี่ยเกิดจากว่าปกติแล้วเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาเนี่ยส่วนใหญ่จะได้รับในช่วงเดือนธันวาพฤศจิกาการดำเนินการเตรียมการไว้ของหน่วยงานอาจจะไม่ได้เตรียมการไว้เอาไว้ง่ายว่าปีนี้ได้เร็วมันก็เลยตั้งหลักบ่ถึกนั่นแหละพี่น้องครับเข้าใจตรงกันนะครับขอให้ทางหน่วยงานนะครับกับพี่น้องประชาชนปรับความเข้าใจกันผมเชื่อว่าให้ทุกฝ่ายใจเย็นๆนิดนึงนะครับมันดีแล้วครับที่เงินมันถูกอนุมัติแล้วก็ไม่ได้ต้องไปขานผ่านขั้นตอนที่ยุ่งยากอย่างแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับเข้าบัญชีโดยตรงเพียงแต่ว่าขั้นตอนในการตรวจสอบอาจจะล่าช้านิดหนึ่งแต่ว่ามั่นใจครับว่าปัญหาต่างๆก็ถูกแก้ไขมาในทิศทางที่ดีขึ้นก็ดีใจกับพี่น้องชาวนาอีกครั้งหนึ่งครับต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ร่วมผลักดันช่วยกันผมผู้แทนบิ๊กครับชัชวาลแพทย์ยาไทยลาไปก่อนครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ